สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญนี้นะครับ ก็คือเหรียญชนิดราคา1บาท รัชกาลที่9แบบหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2541 นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ คิวโปรนิกเกิลก็คือ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดง ร้อยละ 75% นิกเกิล ร้อยละ 25% ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองจักรนะครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ.นี้นะครับ ปีพ.ศ. 2541 นะครับ แบบหมุนเวียนนะครับ เป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตน้อยในอันดับที่3นะครับ ในเหรียญ1บาทรัชกาลที่9แบบหมุนเวียนนะครับ ผลิตน้อยเป็นอันดับที่3นะครับ แต่ก็ผลิตเยอะนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 176,932,000 เหรียญนะครับ จำนวนการผลิตนะครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้ว อาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายไปนะครับ กระชับเวลาคลิปให้สั้นที่สุดนะครับ ก็จะบรรยายแค่เพื่อนๆมองดูแล้ว อาจจะยังไม่รู้นะครับ ถึงจะได้บรรยายให้ฟังนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วนะครับ วัดนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแก้วมรกตนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญปีพ.ศ.นี้ผลิตน้อยในอันดับที่3นะครับ ในเหรียญ1บาทรัชกาลที่9แบบหมุนเวียนนะครับ อันดับที่1ก็คือปีพ.ศ. 2529 นะครับ ส่วนอันดับที่2นั้นก็คือปีพ.ศ. 2539 นะครับ ส่วนปีพ.ศ. 2541 นะครับ ก็ผลิตน้อยในอันดับที่3นะครับ ณ ปัจจุบันขายได้ไหม ผมจะตอบแบบนี้นะครับ จะเข้าใจง่ายนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติ ผ่านใช้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีร้านค้าหรือว่านักสะสมประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ แต่ถ้าตามแผงขายเหรียญนะครับ เช่นตามตลาดนัดคลองถมนะครับ ตามที่ผมได้พบเจอนั้นนะครับ ที่มีพ่อค้าแม่ค้านั้นได้มาเปิดแผงขายเหรียญนะครับ เหรียญ1บาทปีพศนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ายังมีวางขายอยู่นะครับปะปนอยู่กับเหรียญชนิดราคาอื่นรุ่นอื่น ปีพศอื่นนะครับ แต่ก็ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 2 บาท ถึง 3 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและรักในการสะสมเหรียญนะครับ สะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ เหรียญ1บาทปีพศนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ ถ้าอยากจะได้มาหาสะสมนะครับ อยากจะได้หามาสะสมนะครับ ก็ยังไม่ต้องไปหาซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่าในระบบหมุนเวียนนั้นก็ยังพอ หาได้เองอยู่นะครับ ยังพอพบเจออยู่นะครับณปัจจุบันนะครับ แต่อนาคตต่อไปข้างหน้านั้น ก็ไม่แน่นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถได้พบเจออยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ ก็ รีบสังเกตนะครับ หามาสะสมนะครับ เพราะว่าเป็นปีลึกพอสมควรนะครับ แล้วก็ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยในอันดับที่3นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ หรือว่ามีอยู่นะครับ ก็เก็บไว้นะครับ ถ้ามีอยู่นะครับ ถ้ายังไม่มีก็รีบสังเกตนะครับ เวลาไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าเจอเหรียญปีพศนี้นะครับ ก็ เก็บไว้นะครับสะสม